สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอิร์ธจากช่อง Guy K นะครับผมผมเป็นเพื่อนร่วมทำกับกายนะครับกายเป็นเจ้าของช่อง Guy K นะครับเลขที่ถูกนะ ไม่ใช่กายวันนี้เรามีภารกิจของเรานะครับ ก็คือเราจะไปดูหนังกันที่ฟิวเจอร์รังสิตนั่นเองครับผมแล้วก็จะไปเล่นบ้านบอลด้วย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ โตขวาแต่วันนี้เรามี หนังที่เราจะไปดูกันนะครับ หนังหนังเรื่องที่เราจะไปดูเนี่ยก็คือ Godzilla X Kong The New Empire นะครับผมก็ Godzilla ที่มันเป็นตัวสีชมพู <laughs> เท่นะ เท่เท่ก็เรานัดเพื่อนไว้ที่ หน้าโรงเรียนฤทธิยะ นะครับ ประมาณเวลาช่วงเก้าโมงนะครับ มีสามคนวันนี้ที่จะไปกันนะครับ มีผมมีกาแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันว่าใครนะครับ ผมก็ โอเค ตอนนี้เวลาประมาณ เช้า วันที่ สิบสอง เมษายน สงกรานต์นะครับ ใครไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนหรือกลับบ้านที่ไหนก็ มาบอกกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็อยู่บ้านนี่แหละนี่แหละ ก็เดี๋ยวผมว่าจะไป อาบน้ำ เต็มตัวเต็มใจก่อนนะครับผมหลบ spoil มามากเลย Godzilla X Kong เนี่ยเปิดไปในเฟซเปิดไปใน TikTok แม่งก็เจอแต่ spoil นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำแต่งตัว เตรียมตัวเตรียมใจแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือผมแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวอะไรเสร็จใส่อ c เซสซอรี่แล้ว ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะออกจากบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวผมรีบออกไป กายน่าจะถึงแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ จุดนัดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็รอเพื่อนมานะครับผม มุมเดิมเลย เหมือนเดิมเป๊ะ นะ นัดเพื่อนไว้ประมาณเก้าโมง ตอนนี้ก็แปดโมงจะจะครึ่งละ นะ ก็รอพวกมันมา แล้วก็ เดินทาง ไปที่ฟิวเจอร์นะครับผม เราก็จะไปดูคอง ปะทะก็อดซิลล่าสองนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวรอมันมาแล้วกันเนาะ เออ ก็เหมือนเดิมรอมันมา ไป เดี๋ยวตัดไปตอนมันมากันเลยแล้วกัน let's go ว้าว
เออ
โอเคฮะตอนนี้เราก็รวมตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี
โอ้โห่ สวัสดีครับ
เออ
วันนี้ก็ถึงจุดนัดหมายที่เรียบร้อยพวกนี้มาพวกนี้มามาได้
มาได้อะ
เข้ามาได้
มันบอกว่ามาเก้าโมงไอ้ที่มาเก้าโมงสิบสี่
สุโก้สุโก้
สุดยอดสุดยอด
วันนี้เรามีจุดประสงค์ที่เราจะไปฟิวเจอร์กันนะครับเราจะไปดูหนังเรื่องอะไรกันครับวันนี้
ครับผม มาเดี๋ยวไปดูที่โรงดีกว่าไป
โอเคครัว
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงเมเจอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ
ถึงมีเจอรังสิตแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบฉายกันว่าเป็นยังไงนะครับ
ไป เดี๋ยวเราไป ไป ดูที่ รอบหนังฉายกันก่อน แล้วค่อยมาว่ากันอีกทีนึงแล้วกัน ตอนนี้เวลาประมาณสิบโมงแล้วห้างเพิ่งเปิด
ห้างเปิดครับเรามาเร็วหน่อย
นะ มาก่อนเวลา
ใช่เดี๋ยวเราไปหาของกินแล้วก็ไปดูรอบฉายตั๋วกันนะครับ
ครับ
โอเคไป
ไป ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเม ฟิวเจอร์ เมเจอร์
ไม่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 ใช่รังสิตครับ
อ่ะครับผม
เราดูเราดูบรรยากาศรอบคอกเราที่รอบนอก
เออ
เราดูบรรยากาศรอบนอกนะครับว่า
รอบคอกเลยนะ
แต่เขารู้สึกผมว่าเหมือนเพื่อนจะดูผิดที่ ดูรอบฉายผิดที่นี่ครับ
เรา นี่นี่นี่ นี่หนังที่เราจะดูกันวันนี้
นี่ นี่
อ๋อไม่ใช่เรื่องนี้ดิ
นี่ เราไม่ใช่
คองปะทะก็อดซิลล่านะวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูหน้าโชว์กันนะครับว่า
ใช่
มีเรื่องอะไร
มีรอบฉายหรือเปล่า มา
ไปดูว่ามันจะมีรอบฉายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อนขอบอกไปเช็คก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน
ครับ โอเค งั้น ตามไปตอน จองตั๋วซื้อตั๋วแล้วเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วกัน
มันมันมันห้ามายังไงวะ
หนึ่งสองสามสี่ เฮ้ย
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 ตัวนี้มันเกินมาป่ะวะ
เฮ้ยเออเออ
เออมันเกินมาที่ตกใจห้าใบ
เอาไปไป
ตอน
คุ้มเลยเอา
ตอนนี้ซื้อตั๋วมาแล้วครับ มาได้มาห้าใบงงเลยครับ
เออนี่เรารักพ่อนะครับเรารักพ่อเดี๋ยวพ่อเราอ่ะ
สแกนสแกนแท็บเออ เซเซอร์แท็บไม่ทันกดสี่คนได้ห้าใบ
มันโง่จังเลยวะ
อันนี้มันงอกมามันเกิน
เออแต่ว่ามันไม่มีนี่ไงมันไม่มีเลขเลขเลขที่นั่งเนี่ย
เออ มันเกินมา
เออรถที่ไหนวะลืมแล้วเจ็ดไปเก้าสิบ
อ้าวอ้าว
เออ
นี่ไงเจ็ดแปดเก้าสิบแล้ว
กูจองเจ็ด
ปัวแปดแล้ว
เออแล้วก็เอาเก้าแล้วก็เอานี่เอานี่
แล้วมันไม่มีเลขอีก
อ๋อไม่มีมี
ไม่นั่งไหนนะ
แล้วก็เอาเก้า เดี๋ยวพ่อก็เอาสิบนะ
แล้วเนี่ย
เอออันนี้เดี๋ยว
มันไม่มี
อ๋อไม่มี เฮ้ยถูก
สิบสองสิบสอง
เอ้ยวันวันที่สิบสาม อ๋อเออ
โชว์ก็อดซิลล่าได้ไปโมครึ่งโอเคไป อ่ะให้ยิงแล้วกัน
ปีบุตร ปีบุตรได้รับประทานข้าวยังครับ
เออผมผมผมไม่ไม่ได้ไม่ได้กินนะยังไม่ได้กินข้าว
โอ้ เราไปด้วยกันได้นะครับ
แล้วคุณคุณคุณกินยัง
ยังยังบ่ได้เจียเลยนะ
โอ้ยังไม่ฮะยังไม่ได้ยังไม่ได้เจีย
ยังบ่ได้เจีย
อ๋อ
เจียเจียภาษาจีนว่ากิน
อ๋อ
เจียโอยว่าอร่อยมาก
เจียวโอ้ยเจียวโอ้ย
เจียโอย
แล้วคุณยังไม่ได้กินข้าว
แล้วเล่นเจียโอยแปลว่าเจ้าหัวหามพูดมันแดงรองเท้านะ
อ่า
โอ้こんにちはผมก็เอ้รอเลย こんにちはโอไฮโอวันที่สาม
อ้าว ไม่เห็นมึงด้วยเหรอ
เอาต้องเห็นกูด้วยเหรอ
ไม่เห็นมึง
ไม่เป็นไรไม่เห็นหรอกดีแล้วอย่า
ไม่เห็น
ไม่เห็นเจ้าของกล้องไม่ได้นะ
เออไม่ได้ไม่ได้เราเห็นเจ้าของกูเอ้ยของกล้อง
อ่ากูอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ
ตอนนี้เราไปอยู่ที่ร้านแมคโดนัลล์นะครับ
ครับ
คนนี้คือตำนาน
ไม่ต้องเล่าเลย
ตำนาน
เดี๋ยวแม่งยาวเดี๋ยวกินมันยาวไอ้เหี้ย
ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้ามาที่ร้านแมคโดนัลล์แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะรอเขาเปิดประมาณสิบโมงครึ่งใช่ไหม ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
อ่าไม่ใช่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 
ตอนนี้กี่โมงแล้วชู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 เวลานี่ชูเวลา
สิบโมงสิบเก้าแล้ว
อืมสี่โมงสิบเก้าแล้ว
ไอ้
รอสิบโมงครึ่งเรามาสั่งข้าวนะครับ ตอนนี้ก็พักกันก่อน ไป
เบอร์เกอร์
เอาให้มึงครับมึงทำของกูหกแล้วเนี่ย แต่มึงบีบมาใช่ไหม พอลอง refill ได้นะ
เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์มีคำโตๆ อืม เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์คำโตๆอืม
หลังจากกี่โมงนะ
อืม
หลังจากกี่โมงนะ
เบอร์ครึ่ง
โอเค
อืม
เขาจะจ้างกูว่ามึงก็ เขาเขาคงด่าเด็กเล่นเขา
Chicken อืม
Chicken
Chicken ทิชชู
กู
โคกของมึง
ของกูนะ
เอาไว้ไหนดีเอาไว้ด้วยกัน
เอาไม่ได้ก็ได้
ไว้ด้วยเดี๋ยว โคกไม่ใช่ของกูของกูอยู่นี่
ทำใครบีบไว้ มีทำไมเนี่ย
อย่าบีบดิวะ
เออจะปีเดี๋ยววะจะปีเดี๋ยววะ
เดี๋ยวมันเขา
ตัดไปตอนกินเสร็จกันเลยแล้วกันครับเดี๋ยวมาใหม่อีกทีแล้วกัน กินเลอะเทอะหน่อย ไปตัดก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราก็กินข้าวไปที่เรียบร้อยแล้วฮะ
ไป ตอนนี้รอบชายก็ใกล้ๆถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวเราไปฉีกตั๋วกันก่อนนะครับ
ครับผม
รอบชายประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ใช่ สี่โมงครึ่ง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงเกือบจะยี่สิบแล้ว เดี๋ยวหนังใกล้ฉายแล้ว ต้องรีบไปก่อน เดี๋ยวไม่งั้นคนมันจะเยอะกว่านี้
ไปยี่บุรี เจอกัน
ปิดด้วยดิ <laughs> นะ โอเคฮะ ก็ <coughs> จบกันไปที่เรียบร้อยสำหรับการไปดูหนังมา เพราะว่าโอเค หนังใช้ได้ หนังสนุกดี ครับ
สนุกดีครับ แต่บางบางทีบางจังหวะหรือบางตอนเนี่ยมันแปลกๆงงๆงงๆหน่อย
อืม
แต่เรื่องพวกฉากแอคชั่น พวกสีแสงสีพวก ซี จี ผมว่ามันโอเค
ครับ ก็ตามนั้นแหละ
ฉากต่อสู้ฉากต่อสู้ก็ได้อยู่แต่ผมติดว่ามันเวียนหัวเล็กน้อย
อืม ตอนนี้ผมรู้สึกมึนหัว
อืม
<chuckles> ก็นั่นแหละ อา
ตอนนี้ก็ เพื่อนตัวน้อยของเราก็กลับมาแล้ว <laughs>
ครับ
นี่ผมก็ซื้อชานมมากินด้วย
เรือกลับบ้านไปแล้ว โอ้ ซื้อชานมมากินนะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ งั้นก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไร สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายปิดคลิปดิ
See you again tomorrow ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับถ้าวันนี้ สวัสดีครับ อืมใช่กินในชิบหายร้อน
อาชีพ
<laughs>